แต่เราฝันเห็นช่างไม้นะครับ มีคำในฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าความสามารถในบางสิ่งที่คุณมีนะครับ และทำได้ดีนะครับ หากนำมาใช้ในการทำธุรกิจเล็กน้อยๆนะครับ ในอนาคต ธุรกิจนั้นอาจจะกลายเป็นธุรกิจใหญ่ที่สร้างความมั่นมั่นคงให้กับชีวิตนะครับ แต่ทางนี้อย่าคบ อย่าคบสู้สู่ชายหรือสู่หญิงนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ความเจริญรุ่งเรืองต้องพังทลายลงมานะครับ ส่วนเลขมงคลในคำคำในฝันก็คือเลขหนึ่งห้าครับแล้วก็เลขสี่สองครับแล้วเลขห้าสองหนึ่งครับแล้วเลขหกสองนะครับแล้วเลขหกเก้าศูนย์ครับแล้วเลขสามสามสี่นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรดกดเป็นขวาเจ้านี้นะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากก็รบกวนกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจจะจีรพัชเจริญมานี่ สวัสดีครับ